สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมรวบรวมคลิปในทริปที่ไปทำบุญที่กาญจนบุรีมานะครับ คือวัดพระแม่วิหารกวนอิมนะครับผมที่กาญจนบุรีถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็น signature ยิ่งใหญ่อลังการทั้ง ความศักดิ์สิทธิ์ ใครที่มาขอพรสิ่งใดนี่ วัดนี้นี่ผมบอกเลยว่าสำเร็จนะครับผม แน่นอนในทุกคน วัดถ้ำพุว่านะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีถ้ำขนาดใหญ่ แล้วก็สวยงามมาก เพราะอยู่ใกล้กับวัดพระแม่กวนอิม ใครที่มีโอกาสจะมาสักการะก็เดินทางเนี่ยมาที่นี่ได้เลยครับผม ครับความยิ่งใหญ่และอลังการจริงๆครับผม ครับภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับผม ใครอยากมาเที่ยวเนี่ยได้เลยครับ แล้วก็มี จุดที่ไหว้องค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับผม หรือพญานาคทั้ง9ตระกูลด้วย นี่อีกวัดหนึ่งเป็นปู่ดินการนะครับ นาคราช สถานที่แห่งนี้มีถ้ำด้วยครับ แล้วก็ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก มีคนมากราบไหว้และบูชาเนี่ย เยอะมาก แล้วก็คนจะนิยมเอาน้ำเนี่ยมาสรงองค์พญานาค ปู่ดินการนะครับ ก็ มาปิดทริปนะครับผม กันอยู่ที่แม่กลองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับผม เรื่องขอโชคขอลาภการงานทรัพย์สิน ผมบอกเลยว่าที่นี่ เป็นที่ที่ ขออะไรเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้มาก โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภนะครับผม สำเร็จทุกรายนะครับ ก็ผมมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผม นี่คือบรรยากาศ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนอกจาก ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ก็ตอนเช้าก็มีใส่บาตรริมแม่น้ำแม่กลองนะครับผม ริมแม่น้ำแม่กลองถือว่าบรรยากาศเนี่ย ร่มรื่นนะครับ ที่พักค่อนข้างโอเคเลย ที่นี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ เป็นโรงแรม ที่สวยงามมาก แล้วก็มีคาเฟ่ร้านกาแฟที่ดีนะครับผม ใครมีโอกาสก็มาแวะเที่ยวที่นี่ได้ครับ แล้วก็มีเทวสถานที่เป็นเกี่ยวกับทางสายของทางพระแม่อุมาทางฮินดูเนี่ย ครบครันเลยครับผม นี่บรรยากาศโรงแรม ซึ่งเนื้อที่โรงแรมเนี่ยจะค่อนข้างกว้างมากถึงขนาดต้องแบบเรานั่งรถกอล์ฟเลยนะครับผม ก็ที่นี่พี่ๆเขา service ค่อนข้างดีครับ ก็ มาเที่ยวมาแวะชมได้ครับผม ก็ เราก็จะทำคลิปการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เราไปที่ไหนจะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆใน แฟนเพจได้ติดตามใน YouTube ได้ติดตามกันนะครับ นี่ครับถึงคาเฟ่แล้วครับผม ผมบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะฮะ นี่ครับบรรยากาศภายในของคาเฟ่แห่งนี้นะครับร้านกาแฟ สวยงามหรูหราอลังการทุกพื้นที่เนี่ยคือเขาวาง option วางของเนี่ยแบบจัดเต็มแบบ ทุกที่เลย
We are the music makers,
นี่นะครับ
and we
วางเต็มทุกที่จริงๆแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับ ใครที่เป็นคอกาแฟชอบดื่มชอบ นั่งคุยอยากจะหาที่มาคุย กันหรือพักผ่อนที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่ work มากๆครับ แล้วก็เรายังมีอีกโซนหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือโซนของทางวัดฮินดูที่อยู่ในคาเฟ่นี่เลยในโรงแรมนี้เลยครับ ใครที่อยาก ไหว้พระสายมู ที่นี่ได้อีกที่หนึ่งครับผม เนี่ยครับ องค์พระแม่อุมาเทวี อันนี้เป็นเทพพระอาทิตย์แล้วก็องค์ปู่พระนารายณ์นะครับผม ภายในของตัววิหารแห่งนี้ก็จะตกแต่งด้วย แกะสลักพวกเป็นไม้นะครับค่อนข้างเยอะเลย ส่วนภายในก็มีองค์มหาเทพอยู่นะครับผม แล้วก็มีวัตถุมงคลมากมายที่ ใครอยากจะบูชาตรงนี้ก็ดีเลยครับผม ก็โอกาสหน้าก็จะมาอัปเดตคลิปกันใหม่ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม